สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้สำหรับสุดหล่อของยุ้ยเลยค่ะ Next Gen Ranger รุ่น XL Plus Open Cab ของเราค่ะ ค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นและเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นกระบะแคปยกสูงนะคะ ที่ราคาเบามากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีค่ะ ให้แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันค่ะ ก็คือขาวดำบรอนซ์เงินและสีน้ำเงินค่ะ ทุกสีราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ วันนี้ก็นำสีขาวนะคะ พร้อมการตกแต่งสไตล์ออฟโรดนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าเวลา Next Gen Ranger ใส่ของแต่งเข้าไปแล้วจะหล่อขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละจุดเลยนะคะ ด้านบนค่ะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะทำสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดดำด้านนะคะ ส่วนตัวแรกทำเป็นสีขาวค่ะ กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเป็นทรงแรปเตอร์นะคะ มีไฟ แอล อี ดี สามจุดแสงสีขาวค่ะ แล้วก็ตัวอักษรฟอร์ดสีดำตัดขาวแบบนี้ค่ะ ด้านไฟหน้าค่ะ สัญลักษณ์ของ Next Gen Ranger ของเราเลยนะคะ ไฟหน้าทรง C-Cam ค่ะ แต่ว่าตัวตัวรุ่น XL Plus นะคะ จะไม่มีไฟวิ่งกลางวันเนาะอ่ะแล้วก็ส่วนไฟนะคะจะเป็น Multi Reflector นั่นเองค่ะอ่ะกันชนด้านหน้าค่ะ เป็นสีขาวค่ะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาดูด้านข้างของตัวรถบ้างค่ะ ซุ้มล้อค่ะ ขนาด หก นิ้วค่ะ สีดำด้านค่ะ แล้วก็ใส่หมุดหลอกด้วยนะคะ และซีรีส์แม็กยางนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นแม็กยางขอบ สิบหก ค่ะ แม็กเป็นลายดอกไม้ค่ะ มาพร้อมด้วยยาง Monster แปดสิบสาม ค่ะ ซีรีส์ของเขาอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ เป็นยาง all terrain ซึ่งสามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนค่ะ แก้มข้างค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยตัวแผงระบายอากาศนะคะ ด้านข้างค่ะแก้มข้างจะระบุว่าเป็นเทอร์โบนะคะ หมายความว่ารถคันนี้ของเรานะคะ เป็นซิงเกิลเทอร์โบนั่นเองค่ะ หรือเราเรียกว่าเทอร์โบเดี่ยวค่ะ กระจกมองข้างค่ะอ่ามีไฟเลี้ยวตรงกระจกแล้วนะคะสำหรับรุ่น XL Plus ค่ะ ส่วนตัวกระจกนะคะจะปรับไฟฟ้าค่ะ แต่ว่าเวลาพับจะไม่พับไฟฟ้านะคะ สติ๊กเกอร์ด้านข้างค่ะอ่าเป็นลายสาดโคนเนาะอ่าแล้วก็บันไดข้างนะคะ จะเป็นการดีไซน์แบบใหม่เลยนะคะ ด้านบนติดราวหลังคาแล้วนะคะ สีดำด้านค่ะ บาร์เหล็กของ Outlander ค่ะ ทรงสปอร์ตนะคะสำหรับน้ำมันนะคะที่เติมกับคันนี้ของเรานะคะ สามารถเติมน้ำมันดีเซลได้ทุกประเภทเลยนะคะ รวมถึง บี ยี่สิบ ด้วยนะคะอ่าต่อไปเลยนะคะ ด้านท้ายค่ะ ครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ พร้อมโลโก้สีแดงนะคะ ส่วนไฟท้ายเนี่ยยังเป็นเป็นไฟเขาเรียกว่าหลอดไส้อยู่เนาะอ่าเป็นไฟธรรมดาอยู่เนาะอ่าแล้วก็ ตัวฝาท้ายนะคะจะมีที่ปิดแบบนี้มาให้เลยจากโรงงานนะคะ แล้วก็การดีไซน์ฝาท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบใหม่เลยนะคะ เสริมในเรื่องของโคนท้ายนะคะ แล้วก็ตัวฝาท้ายนะคะ จะมีไฟเบรกตรงที่สามนะคะ อยู่ตรงมือเปิดนะคะอ่ะแล้วก็กันชนท้ายเหล็กค่ะ ใส่ได้แล้วนะคะสำหรับรุ่น XL Plus ค่ะ พร้อมด้วยห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ค่ะ มาดูภายในรถบ้างนะคะสำหรับ เอ็กซ์ แอล Plus Open Cab ของเราค่ะ เปิดง่ายๆแบบนี้ค่ะ ภายในขอบอกว่ากว้างมากๆเลยนะคะ นั่งสบายมากๆค่ะพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยครบเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอค่ะ หน้าจอ display ด้านหน้านะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลค่ะ ขนาด แปด นิ้วค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมโอ้โห ทันสมัยมากๆเลยนะคะ ส่วนหน้าจอ Sync นะคะ เป็น Sync โฟร์ เอ นะคะ ขนาด สิบ นิ้วค่ะ touch screen ไวมากเลยค่ะสำหรับ Next Gen ของเราค่ะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยนะคะ เป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะสำหรับ เอ็กซ์ แอล Plus ค่ะ แล้วก็สำหรับเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก speed ค่ะ แล้วก็ไฟหน้าออโต้แล้วนะคะสำหรับ เอ็กซ์ แอล Plus Open Cab ของเราค่ะ ส่วนกุญแจนะคะจะเป็นรีโมทหนึ่งดอกนะคะอ่าและเท่านั้นยังไม่พอนะคะ สามารถเชื่อมต่อระบบ Ford Pass ได้ค่ะ สามารถสั่งปิดเปิดรถนะคะ จากโทรศัพท์มือถือได้นะคะ แล้วก็ดูพวกอ่าการเข้าสู่บริการนะคะ ของเราได้จากระบบ Ford Pass นั่นเองที่โทรศัพท์มือถือของเราค่ะ ขอบอกว่าราคาเบาๆ และเทคโนโลยีล้ำสมัยมากเลยค่ะสำหรับ Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus ของเรานั่นเองค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ขอบอกว่าตอนนี้เริ่มมีแบบแรงแล้วนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ หรือส่วนลดมีแล้วนะคะสำหรับ เอ็กซ์ แอล Plus Open Cab ของเราค่ะ ใครอยากได้ทักเข้ามาได้เลยนะคะที่ inbox ของเพจนะคะ หรือ ไลน์ ไอ ดี หรือเบอร์โทรในเพจได้เลยนะคะยุ้ยมีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาและพร้อมมอบโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะส่วนนี้ขอลาไปก่อนเนาะคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนติดตามได้ช่องแฟนเพจของยุ้ยได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย